เดี๋ยววันนี้เราจะมา test ตัว Instantly Age ตัวนี้ค่ะ ให้กับพี่ท่านนี้นะคะ ซึ่งเขามีปัญหาในส่วนของถุงใต้ตานิดนึงริ้วรอย แล้วก็ร่องแก้ม แล้วก็ที่สำคัญนะคะจะเป็นริ้วรอยหน้าผากนะคะ เดี๋ยวเรามา test ส่วนแรกกันก่อนก็คือจะเป็นส่วนของหน้าผาก วิธีการใช้นะคะ บีบหน้าครีมมาเท่านี้ ผสมน้ำนิดหน่อย ไม่ต้องเหลวมากนะคะ ถ้าเป็นริ้วรอยที่เป็นจุดที่ไม่ใช่บอบบางนะคะ ประมาณนี้ แล้วเราก็แปะ เหมือนที่เราทาครีมปกติทั่วไปเลยนะคะ แล้วตัวเนี้ยจะช่วยบล็อกริ้วรอย บล็อกผิวของเราค่ะ จะอยู่ได้ถึงประมาณ 7-8 ชั่วโมงต่อ 1 ครั้งในการใช้งาน นี้เราก็ทำให้แห้งนะคะ ประมาณ 2-3 นาที ริ้วรอยก็จะหายไป ทีนี้เรามาดูในส่วนของร่องแก้มถุงใต้ตาที่พี่เขามีปัญหาอยู่ ก็บีบมาเนื้อครีมเท่ากัน แต่จะใช้ปริมาณที่เยอะหน่อยนะคะ เวลาที่เราใช้ใต้ตาเราก็จะแปะประมาณเท่านี้ แล้วเราก็ใช้ตัวริ้วรอยของเนี้ยโกยขึ้นแบบนี้ ถ้าใครที่หางตาตกนะคะ เบาๆ แล้วก็ร่องแก้มตัวนี้โกยขึ้นค่ะ อย่างนี้ แล้วเราก็จะได้หน้าของเราฝั่งหนึ่งอะค่ะ ที่ยกกระชับมาก ใครที่มีร่องแก้มตัวนี้ขายให้กับลูกค้าได้นะคะ แล้วก็โกยขึ้นแบบนี้ บอกกับลูกค้าแบบนี้นะคะ ค่ะ สามารถที่จะทำเสมือนโบท็อกของเราได้เลย โบท็อกเองที่บ้านได้โดยที่ไม่ต้องเจ็บตัวนะคะ ก็บอกกับลูกค้าเราแบบนี้ แล้วก็พักให้แห้งเหมือนเดิม ก้มนิดนึงนะคะ โอเค จะเห็นได้ว่าหน้าผากของพี่เขาเงาวับเลยใช่ไหมคะ ใครที่แบบว่ามีปัญหาหน้าผากแบบเนี้ย เอาไปใช้เหมือนกับพี่นนท์แค่ไม่เกิน 2 นาทีคิดว่าขายดีไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะตัว Instantly Age นะ เป็นตัวที่เปิดใจให้กับลูกค้าแม้กระทั่งเราเองหุยวันนี้อยากจะใช้จังเลยแต่ไม่กล้ายกมือมาให้พี่กับนาย test แต่เมื่อก่อนนะคะที่มันเป็นช่วงโควิดเราไม่สามารถที่จะจับผิวหน้าใครได้นะคะ เราเพิ่งมาเปิดช่วงไม่กี่อาทิตย์นี้มานะคะเนาะ เห็นหน้าพี่เขาตึงขึ้นไหมคะ เรียบเนียนเลยเนาะทาก็ไม่ได้เป็นคราบบอกกับลูกค้าแม้กระทั่งถ้าเป็นเราต้องบอกคนรู้จักเรานะคะ ถ้าเขาเอาไปใช้เนาะแม้กระทั่งเราเองถ้าพี่จะใช้รบกวนให้ใช้เซรั่มตัวนี้บำรุงด้วย ผิวพี่จะได้เรียบเนียน แล้วก็ถ้าวันนี้เราใช้ต่อเนื่องผิวเรามันเคยจำว่ามันตึงอยู่แล้วเหมือนผิวเรากำลังออกกำลังกายอะค่ะ มันจะช่วยยืดหยุ่นกับผิวเราได้ดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยคือผิวของพี่นนท์นะคะ เรียบเนียนมาก แล้วก็หน้าผากค่ะก็เงาเหมือนไปฉีดโบท็อกมาเพราะพี่เขาค่ะใช้โบท็อกอยู่เป็นประจำนะคะเนาะ หันหน้ามาฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นไหม ตึงขึ้นไหมคะ ก้มหน้านิดนึงโอเคพอ โอเคแบบนี้นะคะ ก็ ในส่วนของเอ็ดเลสนะคะ